สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพับโคลัมเบียรุ่นขายดีนะครับ A3157 นะครับผม วันนี้มีมา2สีนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมเล่มใหญ่นะครับ ใหญ่ยาว 9 นิ้วนะครับระบบ Black Lock นะครับผม380 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม เดี๋ยวรีวิวให้อีกรอบนะครับ ความยาวรวม 9 นิ้วนะครับ เหล็กใบมีด 440C นะครับ ทนสนิมรุ่น A3157 นะครับ ปั๊มโลโก้แบรนด์นะครับ โคลัมเบียนะครับผม ความยาวใบมีด 4 นิ้วนะครับ ความยาวด้ามจับ 5 นิ้ว ด้ามจับเป็นเลสแกะลายนะครับผม ระบบ Black Lock นะครับผม แข็งแรงสวยงามนะครับ มีน้ำหนักนะครับผม มีให้เลือก 2 สีนะครับผม ด้านหลังมีกิฟต์เน็บพร้อมพกพานะครับผม นี่ เป็นเรซินนะครับ หินสีดำส้มกับสีคล้ายๆ งาช้างนะครับผม นี่ครับพับกลับไม่ได้นะครับผม ล็อกด้วยระบบ Black Lock นะครับ ต้องกดตรงนี้นะครับผมถึงจะพับกลับได้ สวยงามคมกริบแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ ยาวรวม 9 นิ้วใบมีด 4 นิ้วด้ามจับ 5 นิ้วนะครับ ความกว้างใบมีด 1.3 นิ้วนะครับผม สันหนา 3.5 มิลนะครับ สันหยักนะครับผม ปลาย slope นะครับผม 2 มิล สวยงามคมกริบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูความคมกันนะครับผม ใบมีดจะเป็นปัดเงานะครับ จะเป็นเลยเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับผม ใบมีดแบบปัดเงานะครับผม คมกริบแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่ม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม380 บาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับเล่มใหญ่นะครับผมมีน้ำหนักนะครับน้ำหนักเยอะนะครับผม น้ำหนัก263 กรัมเลยนะครับผมเหล็กหนานะครับผมระบบ Black Lock นะครับผม มีให้เลือก2สี2แบบนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ380 บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ แคปรูปหรือแจ้ง EP หรือบอกชื่อรุ่นนะครับมีดพับโคลัมเบีย A3157 นะครับผม นี่ครับมีมาแค่อย่างละ10 เล่มนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่ๆท่านไหน มีคนทักมาเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทักไปหานะครับผมเล่มนี้ใครยังไม่ได้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผม ระบบ Black Lock นะครับงานดีแน่นอนถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมได้กำไรเบาๆนะครับเอามาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวยแน่นอนนะมีดพับโคลัมเบียเล่มใหญ่ 9 นิ้วนะครับผมน้ำหนัก 263 กรัมนะครับผม ราคาเบาๆนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ380 บาทเท่านั้นนะครับรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม มีของพร้อมส่งทุกเล่มนะครับคมกริบทุกเล่มนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่ม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะนำมีดสวยๆหลายๆแบบนะครับหลายๆ อย่างเริ่มเข้าที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปหลายๆคลิปนะครับวันหนึ่งนะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ